ที่ปลวกแดงเนี่ยเขาไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะครับเนี่ยเดินอยู่ที่ข้างๆถนนนั่นแหละนะครับในสภาพที่ไม่ใช้ไม่ได้ใส่ชุดโรงพยาบาลคนไข้
อืม
แต่ว่าที่แขนเนี่ยนะครับยังมีร่องรอยในการให้น้ำเกลือการฉีดยาอยู่มาเดินอยู่นะครับชาวบ้านเห็นเขาก็เลยไปแจ้งหน่วยกู้ภัยมาตรวจสอบหน่อยว่าเป็นใครนะครับเนี่ยออกจาก
อ๋อ
คุกออกจากตารางมาหรือไม่อย่างไรนะครับก็ไปถามเจ้าตัวนะเจ้าตัวบอกว่าว้าเว
อืม อา
คิดถึงแม่
โอ
นะครับเป็นคนป่วยแต่ว่าอยากจะกลับบ้านไปเจอแม่ว่าอย่างนั้นผมเนี่ยไม่ได้แหกคุกออกมานะเออเขาบอกแบบนี้นะครับไปดูภาพเขาหน่อยครับ
้ เออ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่ มันเป็นยังไงพี่
จะกลับบ้านครับ
จะกลับบ้านบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่น้ำคูครับ
ที่ไหนนะ
แม่น้ำคู
แม่น้ำคู
เออ
มันดีขึ้นแล้วเหรอมันพี่เป็นอะไรมา
ก็ดีขึ้นแล้วครับ ไม่เป็นไรครับก็ป่วยไม่สบายมาหาหมอนี่แหละ
อ๋อมาหาหมอเราเนาะ
ก็คือสมัครใจมาหาเองอะครับแหกคุกมานะครับ
อ๋อ ที่พี่ ครับครับไม่ได้แหกคุกพี่
ผมสมัครใจมาครับ
อ่าอ่า
ผมไม่หนีแหกคุกนะครับ ครับเข้าใจมาโอเคโอเคเดี๋ยวไปถอดเข็มไปถอดอะไรออกก่อน
คือหน่วยกู้ภัยก็ไปนะครับหลังจากที่รับแจ้งก็พาผู้ชายคนนี้กลับโรงพยาบาล
ค่ะ อืม
คือก่อนหน้านี้โรงพยาบาลเขามาแจ้งบอกว่าเนี่ยคนไข้เนี่ยได้หลบหนีออกมาจากโรงพยาบาลหนึ่งคนลักษณะผอมอายุประมาณสักสามสิบปีใส่กางเกงของโรงพยาบาลที่ข้อมือขวาเนี่ยมีสายน้ำเกลือติดอยู่กระทั่งได้เบาะแสเนี่ยก็มีชาวบ้านพบเห็นผู้ชายคนนี้เดินอยู่ที่ริมทางนะครับเขาเรียกว่าถนนเนี่ยห้างสรรพสินค้า ซี เค Plaza ปลวกแดงเนี่ยเขาก็เลยให้หน่วยกู้ภัยเนี่ยไปตามนะฮะไปตามเจอก็ถามนะฮะไม่ได้ขัดขืนอะไรนี่นะครับก็สวมกางเกงของโรงพยาบาล นะฮะก็สวมกางเกงของโรงพยาบาลนะฮะสวมเสื้อสีขาวชมพูที่ข้อมือขวาเนี่ยยังมีสายรัดสายให้น้ำเกลือของโรงพยาบาลนี้ติดอยู่หน่วยกู้ภัยก็ไปถามนะครับแล้วก็บอกว่าอ้าวน้องไม่เป็นไรนะครับถ้าอย่างนี้ก็ไปโรงพยาบาลไหมอะไรต่างๆนี่นะฮะ
อืมไปให้เขาเอาน้ำเกลือออกอะไรงี้
ใช่ใช่เอาสายน้ำเกลือให้มันเรียบร้อยก่อนไปหาโรงพยาบาลก็ไม่ได้มีเหตุรุนแรงอะไรตัวเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่ใช่แหกคุกออกมานะเขาว่าแบบนี้นี่นะครับทีนี้หน่วยกู้ภัยก็บอกว่าฝากถึงคนไข้ด้วยถ้าหากว่าอยากจะกลับบ้านหรือต้องการจะออกจากโรงพยาบาลก็ควรจะแจ้งเจ้าหน้าที่ผู้ชายคนนี้บอกว่าเนี่ยคิดถึงแม่
ค่ะ อืม เออ
อยู่โรงพยาบาลมันว้าเหวว่าอย่างนั้นเออนี่ก็เลยออกมาก็เลยแจ้งนะบอกว่าถ้าอยากจะออกมาก็แจ้งหมอเถอะแจ้งพยาบาลเถอะอย่าหนีออกมาแบบนี้เพราะว่าเขารักษาอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวโรคต่างๆมันก็จะไม่หาย
เอาจริงนะเวลาเราป่วยคุณผู้ชมเราก็คิดถึงแม่นะ ใจมันว้าเหว่อะ
ใช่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 
อยากจะได้ความอบอุ่นจากคุณแม่น่ะค่ะนะ
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเออไม่ว่ากันฮะแต่ว่าต้องแจ้งพยาบาลเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เขาก็กลัวความไม่ปลอดภัยของพี่นั่นแหละนะคะ
ใช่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 
อยู่ดี ๆ มาแบบคาสายน้ำเกลือแบบนี้นะคะ อันตรายน่ะ